ในส่วนของทอดนักเก็ตไก่ แล้วก็เฟรนช์ฟราย ไอติม นี่ยี่ห้อนี้นะจ๊ะ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต วานิลา นี่ ส่วนน้ำจ้า น้ำเปล่าเก๊กฮวยชามะนาวกระเจี๊ยบ นี่ แล้วก็ อันนี้ เป็น เป๊ปซี่นะจ๊ะ รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยค่าน้ำ แต่ว่าทานไม่หมด ยี่สิบบาท นี่ของเรามาแล้ว กุ้งถัง อ๋อ แล้วก็ นี่ซี่โครงนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นบาร์บีคิวเนาะ แล้วก็อันนี้คือ พริกไทยดำนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นถุงมือตะเกียบโถทิ้งกระดูกเนาะ นี่ นี่นะครับ กระดูกกรุบๆเลย ซี่โครงชีส อ๋อ ส่วนนี้กุ้งถังหมาล่า ว้าว เป็นไงครับ นี่ก็คือ หมาล่านะครับ ซี่โครงหมาล่า นี่ นี่ส่วนนี้นะย่างนะจ๊ะ ปิ้งเอง ปิ้งเอง แต่ว่าหมดวันอาทิตย์นี้นะครับ ตอนนี้ นะ ไม่ใช่แล้ว นี่ไอติม ฮ่าฮ่ากินไปทะเลแล้ว เละเทะหมดแล้ว